เธออาจจะไม่ได้คิดนะแต่เขาคิดเธอรู้หรือเปล่าว่านายหัสดีเนี่ยเป็นพวกแมงดาชอบเกาะผู้หญิงกินน่ะ และที่เขามาคบกับเธอเนี่ยเพราะเขาหวังจะปอกลอกเธอกับครอบครัวของเธอ
จะให้ฉันไปสร้างบ้านบนต้นไม้เหรอคะ ฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ
ก็เห็นชอบทำเสียงเหมือนเด็กๆนี่ครับ ผมก็เลยคิดว่าคุณอุ๋มเนี่ยอยู่ชั้นประถมซะอีก
คุณหัสดินก็
ครับ
อารมณ์ดีจังเลยนะคะ
ก็ อากาศก็ดีนะครับวันนี้แถมผมยังได้งานด้วยใช่ไหม
มีความสุขกันมากนักใช่ไหม
ป่าน
นี่คุณหมอลงทุนตามผมมาถึงนี่เลยนะครับ
ไม่ต้องมายุ่งนะฉันไม่ได้มาหาคุณ
คุณหัสดินคะฉันว่าวันนี้คุณกลับไปก่อนดีกว่านะคะ นะคะ ถือว่าฉันขอร้องอะ
อุ๋มมานี่พี่มีเรื่องจะคุยด้วย
นี่สองคนนั้นเขารู้จักกันด้วยเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะพี่ป่าน
เธอทำอย่างนี้กับปุ่นได้ยังไงอะอุ๋มเธอมายืนหัวเราะต่อกระซิกกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยรู้ไหมว่าปุ่นเขาเจ็บปวดขนาดไหนอะ
เดี๋ยวสิคะพี่ป่าน ป่านกำลังเข้าใจอุ่มผิดอีกแล้วนะคะ อุ่มแค่นัดคุณหัสดินเขามาคุยเรื่องงานอะอุ่มไม่ได้คิดอะไรกับเขาจริงๆนะคะ
เธออาจจะไม่ได้คิดนะแต่เขาคิดเธอรู้หรือเปล่าว่านายหัสดีเนี่ยเป็นพวกแมงดาชอบเกาะผู้หญิงกินน่ะ และที่เขามาคบกับเธอเนี่ยเพราะเขาหวังจะปอกลอกเธอกับครอบครัวของเธอ
พี่ป่านเอาอะไรมาพูดนะคะ
พี่พูดเรื่องจริงไงพี่เห็นกับตานะว่าเขาพาผู้หญิงเข้าไปนอนในม่านรูด และเขายังจะมาสารภาพกับพี่อีกนะว่าเขาจะหลอกผู้หญิงทุกคนที่มีเงินและเธอก็กำลังจะตกเป็นเหยื่อของเขา
พี่ป่านรู้จักคุณหัสดินด้วยเหรอคะ
ใช่ เขาเป็นคนไข้ของพี่พี่ถึงรู้จักเขาดีไง เธอกำลังจะโดนเขาหลอกนะอุ๋มเธอกำลังจะโดนนายหัสดินเขาหลอก เขาจะปั่นหัวเธอให้หลงเสน่ห์เขาเพื่อที่ให้เธอทิ้งปุ่นมาหาเขาไง
อุ่มไม่เชื่อค่ะ พอสักทีเถอะค่ะพี่ป่าน ป่านเลิกกับคุณหัสดินเขาไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ได้ไหมคะ คุณหัสดินเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเลยอะ ถึงไม่มีเขาอะ ยังไงอุ่มกับปุ่นก็ต้องเลิกกันอยู่ดี
นี่เธอหลงเขาจนขนาดเธอไม่ยอมฟังเหตุผลเลยเหรออุ๋ม
พี่ป่านนั่นแหละค่ะที่ไม่มีเหตุผล
ใช่ พี่ไม่มีเหตุผล น้องชายพี่หายออกไปจากบ้านทั้งคนเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงพี่ยังไม่รู้เลยแต่พี่กลับมาหาเธอด้วยความหวังว่าเธอจะช่วยพี่ได้ แต่แล้วเธอก็มายืนหัวเราะต่อกระซิกกับผู้ชายคนใหม่อ่ะและยังมาตะคอกใส่พี่อีกว่าพี่ไม่มีเหตุผลเหรอ
เดี๋ยวนะคะพี่ป่าน ปุ่นหายออกไปจากบ้านเหรอคะ มันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
นี่ ห่วงเขาด้วยเหรอ เลิกกับเขาแล้วนี่ ต่อให้ปุ่นมาตายตรงหน้าเธอตรงนี้เนี่ยเธอก็ไม่มีวันสนใจเขาหรอกใช่ไหม
เดี๋ยวสิคะพี่ปาน พี่ปาน
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย